คุณตำรวจค่ะ ช่วยดิฉันด้วยค่ะ
ใจเย็นๆครับคุณผู้หญิงมีอะไรค่อยๆเล่าให้ผมฟังนะครับ
ดิฉันถูกลวนลามค่ะ ก็คือว่าไอ้โจรอ่ะมันเอามือซ้ายมาล็อกคอมือขวามาจับแขน แล้วกระโปรงดิฉันก็เปิดค่ะคุณตำรวจ
เอ๊ะแล้วทำไมโจรมันมือเยอะขนาดนั้นล่ะครับไหนคุณลองเล่าให้ผมฟังชัดๆอีกครั้งสิครับ
ก็มือไอ้โจรนะคะมันเอามือซ้ายมาล็อกคอไว้ส่วนมือขวามันก็ล็อกแขนดิฉันเอาไว้แล้วกระโปรงดิฉันก็เปิดค่ะคุณตำรวจ
เออแล้วมันเอามือที่ไหนเปิดกระโปรงคุณล่ะครับ
อ๋อ มือดิฉันเองล่ะค่ะ
คุณเปิดกระโปรงคุณเองอะแล้วคุณจะไปเอาเรื่องอะไรเขา
อ๋อไม่ได้เอาเรื่องค่ะแค่มาเล่าสู่กันฟังอะค่ะ คนนี้ล่ะค่ะที่มันลวนลามดิฉัน ต้องตามแล้วล่ะ เราด้วยค่ะพี่ขาพี่เจ้าอี้โอ๊ย
โอ้ยเล่นของนอกซะด้วย
แล้วให้มันมีสวนกลับแบบหนักๆหน่อย
เออ
เออ
มีหมัดมีอะไรงี้
ต้องมีดิ
ได้ฉีกเสื้อโชว์ไปเลย
เดี๋ยวระวังดีๆระวัง
เออ ต้องแบบนี้
เออระวังระวัง
ระวังไว้ระวัง
ไว้ได้ดิ
โอ้ยอะไร
ระวังระวัง
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ย
มึงสู้อะไรกันเนี่ยก็สู้
เอาก็สู้ไม่ได้ไง
แค่นี้ก็ปางตายแล้ว
ปางตายแล้ว
เนี่ยเมื่อกี้โดนดอกเมื่อกี้เข้าลิ้นปี่อ่ะโอ้ยตายแม่เป็นไงบ้างคุย โดนหมัดไหนอ่ะ
ปุ๊บมันปุ๊บเมื่อกี้ถ้าปุ๊บปุ๊บเขานี่เลย
เหรอ
แบบทะลวงนี่เลยนี่นี่
โอเค
ใครชนะเนี่ยแมตช์นี้
ฝ่ายฉันแพ้ไปหนึ่งแล้ว
อ้าวเย้
แต่ยังไม่หมดแค่นั้น พวกเราจะส่งใครออกไป งอก เลือกใคร
พร้อมยัง
ใครเฮ้ย
เอ็งอะไอ้เตี้ย มานี่
แกแกนี่แหละไป
ประชัน
อะไรอ้าว
เต้นไง
เอาจังหวะใช่ไหม
ใช่
ดูก่อนดูก่อนว่าฉันจะเอาจังหวะอะไร
อะไร หัดตั้งไข่เหรอ
เหมือนมาทำกายภาพบำบัด
ขออีกทีได้ไหมขออีกทีสามสี่
เออ โอ้ยอยากได้มันอะไรกันนี่ แทงห้าสี่มันมาออกสี่เก้าเราซื้อหวยจนเงินหมดกระเป๋า รวยเลยเราเขาบอกเดียวนี้หวยมีเล็กหรอก หวยมีเล็กหรอก คนเรายามดวงจะสวยซื้อหวยมีแต่เลขมันหลอกว้า หยุด เอาจังหวะตะลุง
เจ๊เจ๊ล็อกทำไม
อยากโชว์
จัดตะลุงมา
เจ๊ไงนี่ไงโกงออกนี่ไง ไอ้ทางนู้นก็ไม่เบาแล้วนะ โอ้ ไม่โดนด้วย
เดี๋ยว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 มึงไม่คิดจะโต้ตอบอะไรครับบ้าง จะเอาท่าสวยไปถึงไหนหรอก
ไม่จังหวะมันเล้าใจดีนะ
พอเขาพอเขาฮุกมาไม่โดนก็สวนกลับเขาดิจะได้โดน
อ๋อเหรอ
เออเราเสียเปรียบเขาอยู่หนึ่งเนี่ย
นึกว่าให้โชว์เต้นอย่างเดียว
เออ สวนกลับด้วย
เพลงบ้านมันไม่ได้
ถ้าชกกับมันอีกไม่ใช่ลูกคน
อ้าวนี่หมดแล้วเหรอใครแพ้เนี่ย
มันหลบไปอ่ะ
อ้าวแกแพ้เท่ากับตอนนี้เสมอกันแล้ว
หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งแล้ว
ยอม
ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้
ยังสิ คนต่อไปดำ
เฮ้ยโอ้ยถูกคู่ด้วย คนละพลักก่อนนะ
ต่อยกันเหรอ
เหือแตกคนละพลักไหม
ผมเหงื่อแตกพลักพลักเฮ้ยมีอาวุธเหรอเล่นอาวุธเหรอ
ตายแล้ว ไอ้น้องถนัดจังหวะอะไรวะ อะไรก็ได้หรือว่าจะเอลวิสไหม one two three four five you rock six seven eleven ที่น้อย อะไร เฮ้ยไอ้พวงอะไรพวง
ใครต่อใครใครใคร
คณะไหนต่อ
อ่า
เนี่ยคณะนี้จังหวะอะไรเว้ยน้อง
อะไรก็ได้
ได้เลย
ได้เลย
จังหวะอะไร
จังหวะอะไรอ่ะ
แองโก้
ก็
อ๋อ
เฮ้ยอย่าไปใกล้หม้อหมูกระทะเขา
หม้อเละเลย
มันเวียงใส่หม้อเลย
ตายแล้ว
ไม่เต้นเลยตรงนี้เราฉันไม่จ่ายนะฉันไม่จ่ายนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใครจะขับรถกูกลับบ้าน
สุกี้ร้านคุณใช้ไม่ได้เลย
ทำไมล่ะเจ๊
อะไรรู้ผักมีแต่ดอกคูณดอกกุหลาบ
กินแล้วจะกินแล้วจะค้ำคูณ
หัวหน้าครับตอนนี้มันเสมอกันอยู่มีทางเดียว
อะไรอ่ะ
หัวหน้าต้องเคลียร์แล้วล่ะครับ
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
หัวหน้าจัดใหม่ๆไปเลยท่าทาง
ไอ้น้องมานี่ดิ แกนี่มันไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาไม่เห็นท่าเต้นของฉันแกก็จะไม่ยอมไปจากที่นี่ใช่ไหม แกอยากได้จังหวะอะไรแกจัดมาเลยดีกว่าไอ้น้อง
นี่ถึงคิวของฉันแล้วเหรอเนี่ย
ถูกต้อง
ได้เวลาฉันต้องออกไปฉายแสงแล้วล่ะ
เป็นมะเร็งไง
ขายวงขายแววอะไรก็ว่าไป
มา ฉันขอเป็นการเต้นแบบว่า battle กันดีกว่า
battle คืออะไรวะ
เหมือนในหนังเรื่อง Heart of Gold
แกไม่ต้องมาพูดมากเลยแกอยากได้จังหวะอะไร ฉันว่านะอย่างแกเนี่ยคงไม่รู้จักจังหวะแบบครูบาอาจารย์
จังหวะอะไร
เพลงครูเคยฟังไหมตู้ดิเรกรู้จักไหม
สาวบางโพนั้นโก้จริง
เฮ้ย ร้องได้ด้วยอ่ะ
ยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินมองข้ามถามใครดูได้สวยไปทุกสิ่ง
ๆไม่น่าเชื่อว่าเพลงนี้มันจะเชื่อภายภายเราะอาจจะสอดสอดอาจจะใจ
มันได้จริงอ่ะ
สุดยอดสุดยอด
เอาละฉันจะต่อให้แกในฐานะที่ฉันอายุมากแล้ว แกเต้นมาก่อนเลย จัดมา สาวบางโพ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้แก
ขยันซะด้วย
แก
สนุกจริง
พอเต้นสุดท่าตอนไหนโยนท่ามาฉันจะรับท่าต่อจากแกเข้าใจไหม
ๆแอะแอะ
แอะแน่ คนละท่าไปเลย
โอเค
โยนมาฉันจะรับ
เขาโยนมาแล้วคุณทำอะไร
รับไง
โยนผมเขาโยนปุ๊บ
รับปั๊บ
โยนปั๊บ
รับปุ๊บ
โยนปุ๊บโยนปั๊บ
รับปั๊บรับปุ๊บ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
ขออีกเที่ยวไอ้น้องชาย จัดมามา
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกล้ามเหรอ
โอ้ยมือปีก โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหท่านี้ยังจำได้ โอ้โห
ท้าทายท้าทายท้าทาย
ท้าทายโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษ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 มึงเปลี่ยนท่ามั้งได้ไหม
ช่วงล่างมาดิช่วงล่างมั้ง
เด็กวัยรุ่นน่ะกำลังฮิตกันอยู่อ่ะท่าเนี้ย
เหรอ
โอ้โหกำลังได้
เออ
เหรอ
กำลังพลักพลักเลย
โอ้โหเอาเอาเอา
มิวสิกต่อเลย
เหมือนเดิมอีกอ่ะ
โอ้โหปัดปัดหมอ
โอ้ยฉีกขาโอ้
เฮ้ย
ไอ้ยัน
โอ้ย เล่นเสียของ
หมดสภาพแล้วลูก
เฮ้ยน้องนี่ยังสู้กันไม่หมดนะ
มันฝึกมา ยังมีอีกแล้วเนี่ย
อีกนิดเดียว
แล้วแต่
จัดมา
แล้วแต่อีก
ดนตรี เอาจริงเลยด้วย
อะไรอ่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้
เอาจุดได้ยังไงเขากำลังแข่งขันกันอยู่
อ่า
นี่ยายมาวุ่นวายอะไรเนี่ยฮะ
นี่ยังไม่เข็ดอีก
พวกคุณกำลังกีดขวางการจราจร
นี่เขากำลังเต้นเพื่อแข่งขันแบ่งเขตกันอยู่กีดขวางอะไรผมไม่สนใจกีดขวางยังไง
มันถนนตรงไหนเนี่ย
เออ
ตรงนี้คือถนนครับผมเป็นตำรวจจราจรครับปลอมตัวมา
เอา เดี๋ยว
ยายอย่ามาตลก
คุณเป็นตำรวจเหรอขอดูหลักฐานหน่อย ผมขอดูบัตรหน่อย
มีบัตรไหม
บัตรไม่มีครับวันนี้ไม่ได้พกมาครับ
อ้าวเราเชื่อได้ไงว่าเป็นตำรวจคุณ
เออ
ยาย
ทำบัตรหล่นไว้ผมเก็บได้
อ๋อไหนดูนี่
นี่ครับ
นี่ยายเป็นตำรวจจริงด้วยเหรอ
ใช่ครับ
สวัสดีครับสารวัตรครับ
ครับผมสวัสดีครับเฮ้ยสารวัตรจราจร
ไม่ไม่นึกไม่ถึงว่าลองถอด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 ฮะ โอ้โห
อ๋อผู้ชายยิงด้วย
สารวัตรจริงๆด้วย
ท่านสาราครับ
แล้วทำไมต้องปลอมตรงปลอมตัวมาขนาดนี้ล่ะครับ
ผมจะมาจากพวกที่ชอบกีดขวางการจราจรครับ
กีดขวางการจราจร
ครับผม
ก็ผมเต้นเสร็จแบ่งเขตเสร็จผมก็จะไปกันแล้วผมขอโทษจริงๆ
ผู้กองครับผมก็อยู่กับพวกมันมานานแล้วผมเห็นมันเก็บ
ครับผม
ตลอดเลยครับผู้กอง
นี่ใครนี่ใคร
นี่ผมส่งจ่ามาสอดแหนมครับ
สอดแนมครับ
มาสอดแหนมครับ
อ่าครับ
ครับผม
ผมก็เป็นตำรวจเหมือนกันครับ
ครับผมอันนี้ก็ตำรวจนี่ก็ตำรวจ
อ่า
แต่คนนี้นะครับ
อ่า
เอาสักหน่อยสิ
เป็นเจ้าวาดปลอมตัวมาครับ
อ่าแล้วคุณสารวัตรต้องการอะไรให้พวกผม
อ่าผมผมต้องการให้พวกคุณนี่พอเต้นเสร็จก็อย่ากีดขวางการจราจรแค่นั้นก็พอแล้วครับ
ต้องทำอะไร นี่ผมกำลังแข่งกันอยู่นะครับสารวัตรผมขอเวลาอีกครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ผมแต่ว่าผมดูดูการเต้นของพวกคุณนี่มันพื้นๆมากเลยครับ
เอ้าสารวัตรทำไมดูถูกกันอย่างนั้นล่ะครับ
เป็นไง
เพราะสมัยก่อนนี่นะครับผม
เป็นไงครับเป็นไงครับสารวัตรผม
สมัยก่อนผมเป็นวัยรุ่นครับ
เท้าไฟก่อนครับ
ไม่ว่าจะเป็นเทคทุกที่ผมเข้ามาหมดครับเดอะพาเลทอรุณอมรินทร์หรือว่าจะเป็นเดอะเดอะเทคนาซาผมเข้ามาหมดแล้วครับ
เข้าไปเต้นในนั้นเหรอฮะ
เข้าไปเต้นครับขนาดชื่อเล่นของผมไม่เกี่ยวกับการเต้นนะครับ
สารวัตรชื่ออะไรครับ
ชื่อกุ้งครับ
กุ้งเต้นไงกุ้งเต้นไง
ครับ
เต้นไง
สารวัตรนี่คน
เออ ผมชอบรายการนี้จริงๆ
งั้นสารวัตรโชว์เต้นหน่อยได้ไหมฮะโชว์เป็นขวัญตาพวกเราหน่อย
ได้ครับ
ทีนี้เดี๋ยวไอการเต้นเนี่ยสารวัตรจะเต้นโชว์คนเดียวไม่ได้ครับมันต้องมีคู่แข่ง
ถูกต้องครับประชันครับ
ประชันกันหน่อยฮะ เลือกเอาเลยครับพวกผมเนี่ยเท้าไฟทุกคน
ชี้เลยครับ
เอาเอาเป็นคุณเสื้อเหลืองแล้วกันครับ
นี่นะฮะ
โอ้ตายแล้วอ่อนสุดเลยกับในทีมเรา
นี่ แต่ไม่เป็นไรส่งไปดู
ไหวไหมไหวไหม
โอ้สบายอยู่แล้วลูกพี่
เชิญ
เล่นเสียงไหน
สารวัตรก็ท่าทางจะอ่อนอยู่แล้ว
อืม
จัดไปเลยจัดให้สารวัตรเขาดู
อย่าย้ายแพ้
ได้
โอเคอ่ะขอดูท่าก่อนนี่เต้นแบบโยนท่ากันเลยไหมฮะ
ย้ายแพ้
ใช่ครับ
งั้นสารวัตรเชิญเลยฮะเชิญครับสารวัตรใช้พื้นที่หน่อย
โอ้โห
นี่เป็นการสไลด์ขา
โอ้
สไลด์เท้า
ก่อนหมุนก่อน
มือเท้าเนี่ย
โลมาไปโลมาโลมาไปโลมาโลมาฮะตายนี่มาเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ให้อาจารย์ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจไปติช่วยช่วยช่วยนิดนึง ไม่เป็นไรเรา ไม่มีอะไร
แค่นี้ครับ
เคลียร์ละพื้นโล่งละ
เหมือนเอาไปทิ้งในแม่น้ำ
เอาวันนี้ถือว่าต้อนรับคุณตั๊ก
ครับ
แขกรับเชิญ
บริบูรณ์จันเรือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สนุกมากๆครับ
คราวที่แล้วก็มาเล่นแบบเป็นละครอะไรทาซานตั๊ก
ทาซาน
ทาซานวันนี้ก็
หนุกป่ะนี่หนุกป่ะ
วันนี้ขอบอกเลยว่าโอ้โห
จากใจจากใจ
สนุกจริง ๆ ครับ
ครับ
แต่ว่าขอบอกเลยนะฮะ
ว่าว่า
มึนหัวมากวันนี้
เรื่องอะไร
โดนขันนะดิโดนขัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงใช่ไหม
ตีนตะขาบ
ตั้งใจ
ใช่ แต่ก็ ขอบอกเลยครับว่าวิชาวันนี้ได้กลับบ้านไปเยอะมากเลยครับ
ก็นี่ไงครูบาอาจารย์อาจารย์
นี่ไงจะเล่น
ใช่
เด๋อ
กับครูบา
ครูบา
พี่โต
อาจารย์
อาจารย์
พี่โย่งนี่ไง
โอ้โหสมใจเขาแล้วไง
ใช่ครับ สมใจเลยฮะ
ครับผมอ่ะให้คุณตั๊กฝากผลงานเอาไว้ด้วยนะครับตอนนี้
นี่ผลงานล่าสุดของเราไง
ก็
อะไร
เรื่อง
ลองตะแลบแป๊บครับผมใช่ฮะ
มันยี่สิบกว่าปีแล้วไม่ใช่ แขกรับเชิญผมนะครับ
คุณมาเล่นตลอดเอาจริงๆจังๆมาเลยครับ
ขอบอกตรงๆเลยด้วยกัน
ยังตั้งแต่สมัยกับพ่อกับแม่ผมยังไม่เดินเฉียวกันเลยครับ
เป็นไงครับตอนนี้ผลงานฝากเอาไว้
ขอบอกตรงๆเลยแล้วกันนะฮะว่าอยากจะมาอยู่ประจำที่ก่อนบ่ายคลายเครียด
เอ้าตั๊กไม่อยู่เดี๋ยวถ้าเกิดตั๊กไม่อยู่มันก็ต้องมีคนนึงออกสิ
เอ่อ ลุงหน่อยว่าจริงไหมครับ
เฮ้ยอย่าอย่าชี้อย่างนี้ดิ นี่ก็ไม่ค่อยได้มาอยู่แล้ว
เอ้ยไอ้เนี่ยใครใครที่ต้องออกเนี่ยเราไม่พูดแล้วกันคนที่ต้องออกนะดูจากสายตาพวกเราดีกว่าคนที่ต้องออก
ใช่ ใช่
ไม่ได้
อยู่ด้วยกันครบนี่แหละเอ่อก็เจ็บบ้าง
ใช่
พลาดบ้างต้องขอประทานอภัยด้วย
อย่าเรียกว่าเจ็บบ้างเลยดีกว่า
เรียกว่า
เจ็บตลอด
เจ็บเยอะครับผม
เดี๋ยวคราวหน้านะครับก่อนบ่าย
ใช่
Comedy Town ของเราจะนำเสนอดาราคนไหนนั้นต้องติดตามชมกันนะครับ
ไม่สะใจ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตั๊กด้วยนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณครับพี่ๆ
และอย่าลืมนะคะพบกับพวกเรานะคะในก่อนบ่าย
ก่อนบ่าย Comedy Town มหานครแห่งความสุขสนุกได้ทุกวันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
Comedy Town มหานครแห่งความสุขสนุกได้ทุกวัน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ